อุปสรรคคือหนทางเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นพลัง มาร์คัส ออเรลิอุส นักปรัชญาสโตอิกผู้ยิ่งใหญ่ ได้เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่ขวางทางก็คือหนทาง คุณเคยไหมที่เจออุปสรรคแล้วรู้สึกอยากถอย ไม่อยากก้าวต่อ ปรัชญาสโตอิกสอนเราว่า 1. อุปสรรคไม่ใช่กำแพง แต่มันคือสะพาน ทุกปัญหาที่คุณเผชิญ ไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อหยุดคุณ แต่ถูกสร้างมาเพื่อหล่อหลอมให้คุณแข็งแรงขึ้น 2. ปัญหาคือแบบฝึกหัดของจิตใจ เมื่อคุณเผชิญความยากลำบากใจคุณจะเรียนรู้ความอดทน ความกล้าหาญ และปัญญา 3. อุปสรรคที่คุณก้าวข้ามได้ในวันนี้ จะกลายเป็นพลังให้คุณมั่นใจว่า วันพรุ่งนี้คุณก็จะผ่านมันไปได้เช่นกัน ดังนั้น อย่ามองอุปสรรคเป็นศัตรู แต่มองมันเป็นครู เพราะทุกก้าวที่คุณก้าวผ่านความยากลำบาก ไม่เพียงทำให้คุณเดินต่อไปได้ แต่ยังทำให้คุณกลายเป็นตัวเองที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น ฝากติดตามช่องคำพูดดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ